โอเคครับ ตอนนี้เรามาต่อที่บูธ Triumph นะครับ ตัวนี้ Triumph จะเปิดตัวหลักๆเลยก็จะมี Scrambler 1200 XE นะครับ พร้อมราคา ราคานี่โดดเด่นมาก นะครับ แล้วก็จะมีตัว XC ก็จะเป็น รุ่นรองลงมา โทษนะครับ สอบถามได้ไหม XC กับ XE ต่างกันยังไงบ้างครับ
ต่างกันจริงๆแล้วมันเหมือนกันทุกอย่างเลยล่ะค่ะต่างกันแค่เรื่องความสูง
ความสูง
ค่ะแล้วก็ตอนนี้จะเป็น5 speed เป็น6 speed มีโหมดให้เล่นมี Off Road Rain Road อะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็มีโหมด ABS มีโหมด Traction Control ให้สามารถเปิดปิดได้ค่ะ มันต่างกันแค่ความสูงมองง่ายๆถ้าเป็น XC เนี่ยจะเป็นกระบอกโช้คสีดำ แต่ถ้าเป็น XE เนี่ยกระบอกโช้คมันจะยาวกว่าแล้วก็เป็นสีเหลืองสีทอง
ตัวล้อก็เท่ากันใช่ไหมครับ ตัวนี้ใช่ไหมสูงกว่า
ใช่
แต่ดูเผินๆก็เท่ากันนะ นิดเดียว แล้วเห็นว่ามีตัว 900 ที่เป็น Scrambler เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีเป็น Street Twin กับ Street Scrambler คือเป็น6ตัวที่เรียง
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูหน่อย โคตรเฟี้ยว เป็นไง โดนใจสักคันยัง
ยังไม่ได้
เอ้ยบอกแม่งน่ารักมากเลย
ต่อเนี่ย
เอ้ยแล้วอย่างนี้มันจะโดนขาไหมเนี่ย
โดนนะเหลืออะไรล่ะ
เต็มใช่ไหม
ต้องผ่าเอา
ใครเป็นคนซ้อนก็ระวังเอาเองแล้วกัน
ใครเอาไว้ขับคนเดียว
แต่สวยนะ สวยมากเลย
มันดูแน่นกว่า Street Twin นะ ใช่ไหม
มันแน่นนี่ก็ดูล้อดิ ล้อด้วย
ดอกยางมัน
คือส่วนตัวกูอ่ะ เป็นคนชอบล้อแบบอย่างเงี้ย สีนี้ก็สวยดี นี่นะครับราคา
นี่คือออกใหม่เหมือนกัน
ใช่ Street Scrambler เครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 900 ซีซี นี่นะครับตัวท่อเป็นสไตล์ Street Scrambler นะครับของแท้เลย เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อ จริงๆว่าท่อแบบนี้แม่งโคตรแพงเลยนะเว้ย เคยหาในเว็บอะ แบบเนี้ย หลายหมื่น
แต่คนซ้อนนี่แม่งต้องแบบ
อยากลองซ้อนว่ะอยากลองคล่อมได้ปะวะ โอเคเดี๋ยวจะลองนั่งให้ดูนะครับว่าท่อเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างฝากถือที่ โดน เต็มเต็ม แต่จริงๆ มันเป็นกาดนะ
น่า
มันเป็นกาดกัน
มันคือกาด คงอุ่นอ่ะมันก็คงแบบมี
นิดๆต้องมี ขานี่คือแบบ ไม่ให้ไม่โดนไม่ได้อะต้องโดนอะ
นะ
ไม่จะทำยังไงให้มันไม่โดนวะ <laughs> จ่อยอย่างงี้ โดนยังไงก็โดน
ไม่เต้ แต่ว่ามันคงไม่ร้อนขนาดนั้นหรอก
แต่รถไม่สูงนะเว้ยรถพอดี
ขาเหลือ
เหลือเลยอ่ะ ขัดนิ่ม
จริง
จ่ายตังค์เลย
เอาเลยอ่ะ
เอาเลย
เช็คบิลนะ
ไอ้บอร์ดนี่น่ารักมาก คนซ้อนนี่น่าจะโดนนะ
ไม่เหมาะกับการซ้อนคอมนะ
มันเป็นผ้านะ เนี่ย
เหมือนกันนี่
ผ้าหรือหนัง
ผ้า
ผ้า เป็นผ้าอย่างดีนะไปจอดหน้าเซเว่นมีคนมากรีดไม่เข้านะตัวเนี้ย
ผ้าอะไรวะ